ขอให้รวยปังปัง อะขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวยขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยปังปัง ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวยขอให้บุญดุลช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย รวย ปังปังปัง ดัง เปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวย ขอให้รวย รวย ปังปังปัง ปีนี้ปีของเรา อายุมันคนยืน อายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี ขอให้สิ่งดีๆ จงเข้ามาให้เรามากมาย ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของเรา สินเจียอยู่เอียสินนี้ ปีนี้ปีของเรา
โอเค เสียงมาแล้วนะ เสียงมาหรือยัง มาหรือยัง พี่หนุ่มขอเช็คแป๊บหนึ่ง ถึงว่าทำไมพูดไปพูดมาไม่มีเสียงตัวเองเลย <laughs> มีแต่เสียงเพลง <laughs> อ่ะ มาแล้ว เสียงตัวเองมาแล้ว อ่ะ <laughs> มาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรง่ายๆ ไม่มีอะไรยากๆนะคะ มามา เนื้อหาของเรานะจ๊ะวันนี้ก็เข้า อี พี ที่สี่แล้วนะคะสำหรับการสร้างโอกาสและความก้าวหน้าวันนี้เราจะเราก็จะมาพูดถึงการทำงานที่มีอยู่ งานที่อยู่ในมือของเราเราจะทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดดีที่สุดแล้วสำหรับวันนี้ วันนี้ดีที่สุดหรือยังถ้ายังก็ทำซะ วันนี้ วันนี้ก็คือวัน ของพรุ่งนี้ แป๊บหนึ่งนะได้ได้ได้กลิ่นไม่ไหม้ กลิ่นอะไรไม่ไหม้ เออหวังว่าคงจะไม่ช็อตนะอากาศยิ่งร้อนร้อนยิ่งอากาศยิ่งร้อนอยู่ด้วยช่วงนี้นะอ่ะ เขาบอกว่าน้ำที่เต็มหม้อนะคะย่อมเริ่มจากน้ำทีละหยด เช่นกันความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มจากความสำเร็จเล็กๆถ้าเราอยากจะเก่งในสิ่งใหญ่ๆเราก็ต้องเก่งในสิ่งที่เล็กๆก่อน ถ้าเราอยากจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ เราก็ต้องเริ่มจากผลงานเล็กๆเริ่มจากสิ่งเล็กๆไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แล้วถ้าเกิดเราอยากจะให้องค์กรของเรามอง มอง ว่าเรานั้นมีความสามารถที่จะทำงานที่ยากได้ดีนั้น เราก็จะต้อง เราก็จะต้องมีความสามารถนะคะความสามารถที่จะทำงานเล็กๆที่มีอยู่เนี่ย ให้ดีก่อน ให้ดีก่อนก่อนที่จะไปทำงานอันชิ้นใหญ่ๆถ้าเกิดแค่งานชิ้นเล็กๆนิดเดียวหน่อยเดียวคุณยังทำไม่ประสบความสำเร็จเลยคุณอย่าไปคิด คุณอย่าไปคิดงานใหญ่การใหญ่นะ ความทะเยอทะยานนั้นเป็นสิ่งที่ดี มักจะทำให้เราเนี่ยได้เขาเรียกว่าก้าวหน้าได้เร็วกว่าเดิมแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น แต่ต้องบอกเอาไว้นะจ๊ะว่า อย่าให้ความทะเยอทะยาน ทำให้เราเนี่ยใฝ่เขาเรียกว่า เอ่อสับสน สับสน จากการทำงานที่อยู่ในมือ อย่าหวั่นไหวใฝ่เฝ ไป เขาเรียกว่าเอออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรรู้เปล่ารู้เปล่าเออเขาเรียกว่าอะไรถ้ารู้บอกพี่โหน่งหน่อย เออ อย่าใฝ่ เฝหรือ ออกออกเขาเรียกว่าออกไปนอกลู่ออก ออกไปนอกลู่ ที่เราเดินอยู่ เออ จากการที่เราเนี่ยทำงานที่เรามีอยู่แล้วในมือเนี่ยเราทำได้ดีแล้วดีสุดๆดีที่สุด และอยู่ในจุดตรงเนี้ย ได้ดีที่สุดแต่ ความทะเยอทะยา ความทะเยอทะยา มันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ไม่ไปถึงจุดที่คุณฝัน มันอาจจะทำให้เราไปถึงจุดที่ฝันได้ มันเหมือนกับอะไรนะนึกไม่ออก จะอธิบายว่าอย่างไร มีความทะเยอทะยา คือมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในชีวิต จากที่เราเนี่ยเออเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆเล็กๆเปิดอาหารเล็กๆอยู่อยู่ อยู่ ที่บ้านเออเปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่ที่หน้าบ้านแต่ความทะเยอทะยานที่แบบว่าเอ้ยอยากจะมีสาขาที่เพิ่มขึ้นหรือว่าอยากจะมีร้านที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แต่ ความทะเยอทะยานของคุณเนี่ย อาจจะทำให้คุณไปไม่ถึงจุดนั้นได้ อาจจะออกไปนอกลู่นอกทางจากที่เคยทำสิ่งเล็กๆแล้วดีแล้วพอไปทำสิ่งใหญ่ๆขึ้น มันก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อาจจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จได้นะ ถ้าเรามัวแต่มุ่งมองไปยังจุดที่เราต้องการ คุณจะก้าวพลาดในจุดที่เรายืนอยู่ณตรงนี้ อย่างในการทำงาน เราอาจจะมีเป้าหมายที่จะขึ้นไปเป็นผู้บริหารอะยกตัวอย่างเนาะทำงานที่ท้าทายและแทบรอวันนั้นไม่ไหว แต่คำถามคือ อะไรล่ะที่จะทำให้เราขึ้นไปถึงจุดนั้นได้ แน่นอนเราต้องทำงานที่ทำอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแม้มันจะเป็นงานที่เราไม่อยากทำ รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ไม่ท้าทายรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานที่จะพิสูจน์ตัวของคุณเอง แต่คุณแต่เราจะมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับงานใหญ่ๆได้อย่างไร ถ้าเราพิสูจน์กับงานเล็กๆไม่ได้ งานเล็กๆไม่ได้ ทุกวันนี้คุณทำอะไรอยู่ คุณอยู่บนโลกออนไลน์ไหม คุณขายของอยู่บนโลกออนไลน์ไหม เออเครือข่ายที่คุณทำอยู่ เขาสอนให้คุณทำอะไร จุดเล็กๆที่เขาสอน ถ้าเขาไม่สอนพี่โหน่งก็ไม่รู้ เพราะว่าบางธุรกิจเขามีให้สอน เขามีสอนนะตั้งแต่เบื้องต้นเลย จนกระทั่งคุณทำเป็น แต่ขึ้นอยู่กับเราเนี่ย เราจะทำตามที่เขาบอกหรือเปล่า อืม นะ ต้องพิสูจน์จากงานเล็กๆก่อน สิ่งที่เราโฟกัสคืองานที่อยู่ในมือจะทำยังไงให้ดีที่สุด เพราะนี่คือโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวของเราเอง อย่างพี่โหน่งตอนนี้ก็มีอยู่อยู่งานงานหนึ่งเนาะ เริ่มจากจุดเล็กๆจากการแจกสินค้าชุดทดลอง ถ้ายังแจกไม่ได้ก็หมายความว่าถ้าตัวเองยังแจกชุดทดลองไม่ได้ ไม่มีคนเอา ไม่มีคนอยากได้สินค้าชุดทดลองจากพี่โหน่ง ก็หมายความว่าตอนนี้คือพี่โหน่งอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าคิดจะทำการใหญ่นะ ตอนนี้ก็เริ่มนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราต้องใจเย็นๆก่อนนะ ความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องบอกเลยว่าต้องใจเย็นๆ พี่โหน่งก็ใจ <coughs> ขอโทษทีนะจ๊ะไอไอ ตอนนี้ ตอนนี้พี่โหน่งก็ใจเย็นมาก ทำแบบไม่รีบร้อน ทำแบบใจเย็นๆ ทำแบบไม่รีบร้อน ยิ่งเรารีบ เรายิ่งไปไม่ถึง เพราะเรามัวแต่มุ่งอยู่จุดจุดนั้น มุ่งอยู่กับเป้าหมายจุดนั้น อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นอะไร คุณเอ่ออยากมีตังค์ คุณอยากได้ตังค์ คุณก็จะต้องหาวิธีทางว่าจะทำยังไงให้ได้ตังค์ให้ได้ตังค์ เพราะฉะนั้น คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนเอาตังค์มาให้คุณ ไม่รู้แหละด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ คุณก็จะทำตรงนั้น ยิ่งรีบ ยิ่งจะไม่ถึง เราจะไปช้าๆ แต่สิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้นั่นคือโฟกัส โฟกัส จุดโฟกัสที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดนั้นได้ ถ้าเราทำโดยไม่สามารถโฟกัส สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เวลาเราทำไปเนี่ย มันก็จะออก มันก็จะหลุดจากโฟกัสที่เรา ที่เราตั้งเอาไว้ก็คือเป้าหมายนั่นเอง เป้าหมายของคุณ เป้าหมายที่คุณจะไปถึงจุดสูงสุด ในงานในในงานในนั้น ในธุรกิจนั้นๆที่คุณทำอยู่ แล้วมันจะกลายเป็นว่า มันก็จะกลายว่าความทะเยอทะยา จะทำให้เราเนี่ยใจร้อน และทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง คิดอยากจะได้ได้นู่นได้นี่ได้นั่น คุณก็จะโอ้มีความทะเยอทะยานอย่างอย่างสุด อย่างสูง อย่างสูง จะทำยังไงถึงจะไปตรงนั้นได้แบบเร็วๆ เร็วๆ เฮ้ย ฉันอยาก ให้มันถึงเร็วๆอ่ะ ไม่ได้นะ อย่ารีบร้อน ถ้ายิ่งรีบร้อนยิ่งหลุดเลย ไปไม่ถึงเลย ใจเย็นๆ พี่โหน่งนี่ก็ใจเย็น ใจเย็น คนอื่นทำเขาก็มีรายได้กันไปหมดแล้ว แต่พี่โหน่งเนี่ย ใจเย็น ใจเย็นที่สุดก็ ใจเย็นมาก เรียกได้ว่าเอาประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภค ถ้าผู้บริโภคไม่เห็นประโยชน์ที่พี่โหน่งให้ พี่โหน่งก็ไม่ว่าอะไร เออ หา หาที่แบบว่า เอ้ย มันคุ้มค่ากับผู้บริโภคที่จะจ่าย มันให้ประโยชน์สูงสุดที่เขาจะได้รับ เนาะ อ่ะ ดังนั้นนะจ๊ะไม่ว่าเป้าหมายของเราจะสูงแค่ไหน อย่าลืมตั้งเป้าหมายเล็กๆและโฟกัสกับมันทำให้ดีที่สุด อย่างเวลาคุณจะวิ่ง วิ่ง คุณแข่งขัน วิ่งแข่งขัน คุณก็ต้องมีเป้าหมายที่จะไปถึงเป้าหมายของคุณ อยู่ที่เส้นชัย คุณก็ต้องโฟกัสของคุณว่าคุณจะต้องทำยังไงให้ไปถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด คุณก็ต้องวิ่งไปตามลู่ทางของคุณ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย โฟกัสว่าจะทำยังไงให้มันไปถึงเป้าหมายนะ เราอาจจะก้าวเดินก้าวไปก็ได้ทีละก้าวทีละก้าว หรือคุณรีบนิดนึง คุณก็อาจจะวิ่ง แต่อย่าวิ่งออกนอกลู่นอกทางนะ ไม่งั้นหลงพี่โหน่งก็ไม่รู้ เพราะยังไงเป้าหมายของของทุกคนนะก็คือ จุดหมายเดียวกัน จะช้าหรือเร็วมันก็ไปถึงที่หมายเหมือนกัน ไม่ว่าจะงานไหนก็แล้วแต่ ความสำเร็จ ต้องมีขั้นตอน ต้องเริ่มจากความใจเย็นเย็นทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ย อยากก้าวหน้า อยากได้เลื่อนขั้นแต่ทำไม่ได้ อยากจะเลื่อนขั้นแต่ทำไม่ได้ เพราะว่ามัวแต่มองจุดที่อยากขึ้นไปถึง ไม่ได้มองจุดที่เรายืนอยู่ณตรงนี้ งานที่อยู่ในมือไม่โฟกัส เพราะไม่อยากทำ โฟกัสแต่งานที่อยากทำ ร้านเล็กๆไม่อยากทำ อยากทำร้านใหญ่ๆทีเดียว ลงทุนทีเดียวทำร้านใหญ่ๆไปเลย เออ มีไหม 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 มีใครเคยโฟกัสอยากจะทำงาน เออ เขาเรียกว่าทำธุรกิจแบบใหญ่ๆไปเลย เปิดร้านใหญ่ๆไปเลย ไม่อยากเปิดร้านเล็กๆ ให้เราลองทำจากสิ่งเล็กๆก่อน ถ้าเราทำสิ่งเล็กๆได้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน บอกเลยว่าคุณทำได้หมด แต่ว่าคุณต้องมีประสบการณ์จากสิ่งเล็กๆก่อน เพื่อไปสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คนที่จะประสบความสำเร็จจริงๆแล้วจะไม่เคยสนใจเป้าหมายใหญ่ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วไม่เคยสนใจเป้าหมายใหญ่เท่ากับเป้าหมายเล็ก พวกเขาต้องเขาเรียกว่าพวกเขาตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วก็เลิกหมกมุ่นอยู่กับมัน แล้วพยายามหมกมุ่นอยู่กับเป้าหมายเล็กหรือแต่ละก้าวที่จะเดินไปถึงจุดนั้นมากกว่า จะเล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญเป้าหมาย พี่โหน่งต้องบอกเลยนะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะ ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ คุณก็ต้องพยายาม คุณก็ต้องพยายามทำสิ่งนั้นให้ได้ มีบางที่นะบอกเอ้ย อย่าตั้งเป้าหมายที่มันเล็ก อย่าตั้งเป้าหมายที่มันเล็ก ทำแล้วทำทีเดียวตั้งแม่งเลยเป้าหมายใหญ่ๆ ตั้งไปเลยใหญ่ๆ แต่ต้องบอกเลยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ คุณก็ไปถึงเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดคุณ เรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ถึงเหมือนกัน จะตั้งยังไงก็แล้วแต่ จะเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ ถ้าคุณตั้งเล็กแล้วคุณทำได้ก็โอเค ถ้าเกิดคุณตั้งเป้าหมายใหญ่ แต่เอ้ย ฉันทำไม่ถึง ฉันทำไม่ได้ ฉันทำแล้วมันไม่ถึง ก็ไม่เป็นไร คุณก็ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับจากเล็กไปใหญ่ จากเล็กไปใหญ่อุ้ยวันนี้ตั้งไว้ วันนี้ตั้งไว้สักหนึ่งหมื่น อ่ะทำได้แค่ห้าพัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ได้ห้าพันไม่เป็นไร พรุ่งนี้เอาใหม่ให้ได้ให้ได้สองเท่า ให้ได้สองเท่า คูณสองไปจากที่ทำวันนี้นะวันนี้ฉันทำฉันทำแค่นี้พรุ่งนี้ฉันต้องคูณสองเข้าไปจากสิ่งที่คุณทำคูณสองเข้าไป เพื่อให้ได้เป้าหมายของคุณจะเล็กหรือใหญ่ก็ไม่สำคัญ นะ ดังนั้นเราต้องรู้จักนะจ๊ะรู้จักดึงโฟกัสกลับมาที่เป้าหมายที่คุณทำอยู่ งานที่คุณทำอยู่ คุณต้องทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ เหมือนคุณไม่สนใจว่าผลลัพธ์สุดท้ายมันจะเป็นยังไง เราไม่สนใจผลลัพธ์ เขาเรียกว่าเราทำแบบสุดจิตสุดใจ ไม่ได้สนใจว่าผลลัพธ์สุดท้ายของเรามันจะเป็นยังไง ขอทำแบบเต็มที่ขอทำแบบให้ดีที่สุด มันเป็นจิตวิทยาที่ใช้ในการหลอกล่อตัวเองดึงตัวเองจากการหมกมุ่นอยู่กับอนาคต อนาคตเป็นยังไงเราไม่รู้ช่างมัน แต่ณปัจจุบันนี้คุณต้องรู้ว่าณณปัจจุบันนี้คุณอยู่ณจุดไหน คนส่วนใหญ่มักจะหมกมุ่นอยู่กับอนาคตมากเกินไปจน ไม่ได้มองเห็นจุดยืนณปัจจุบันของตัวเอง แล้วก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยกับปัจจุบันนี้ มัวแต่ใส่ใจมัวกระทุ่มเทมัวกระเสียเวลากับสิ่งที่มันยังไม่เกิดในอนาคต ซึ่งความทะเยอทะยานนี้มันจะทำให้เราเสียโฟกัสเราต้องควบคุมนะ ควบคุมมันให้ดีและฉุกคิด อยู่เสมอว่า เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าเราไม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันพรุ่งนี้ มันก็ยังคงเหมือนเดิม เคยมีเพื่อนเขาพูดอยู่นะว่า อดีตเราเนี่ยอดีตเราไม่สามารถ ย้อนกลับไปได้ แต่เราสามารถแก้ไขอดีตได้ด้วยการทำ ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่าสิ่งที่พี่โหน่งทำนะตอนนี้ ไอ้ที่ผ่านมา เมื่อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีที่ผ่านมานี่ก็คืออดีตไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้มัน ให้มันดี เราก็ทำวันนี้ตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะสิ่งที่เราทำนะตอนนี้มันบ่งบอกถึงอนาคต มันจะบ่งบอกถึงอนาคตของเราในสิ่งที่เราทำณปัจจุบันนี้ เราทุ่มเทอะไรขนาดไหน เรา โฟกัสมันขนาดไหน กับงานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ งานที่คุณทำอยู่ พลาดแล้วพลาดเลย ไม่สามารถแก้ไขได้ แต่คุณสามารถฝึกฝน เรียนรู้พัฒนาตัวเองกับงานนี้เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้แต่ละวันที่คุณทำงานเนี้ย มันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วงาน ที่มันผ่านมามันก็จะดีขึ้น มันก็จะดีขึ้นเมื่อมันดีขึ้นมันก็จะส่งผลให้อนาคตของเราดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเออฟังแล้วงงไหม งงงวยงวยงงไหม เนี่ยแหละฝากกันเอาไว้นะจ๊ะสำหรับการสร้างโอกาสและก็ความก้าวหน้าด้วยการทำงานที่ ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดอนาคตมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้หรอก เรารู้อย่างเดียวว่าปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนเนี้ยคือมันดีที่สุดหรือยัง ถ้ามันยังไม่ดีที่สุดคุณก็ต้องทำวันวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะวันนี้คือวัน คืออนาเขาเรียกว่ามันคืออนาคตของวันข้างหน้า อะไรที่มันผ่านมาแล้วคุณไม่สามารถย้อนกลับไปได้แต่คุณสามารถแก้ไขปัจจุบันนี้ ให้ดีขึ้น อนาคตที่ผ่านมา มันก็จะถูกแก้ไขจาก ปัจจุบันที่เราทำอยู่ อะไรที่พลาดแล้วก็พลาดไป นะ วันนี้จบแล้วนะคะฝากกันแค่นี้พอนะจ๊ะพอพอพอก่อนจะไปนะพี่หนูก็ต้องอวยพรให้กับทุกคนนะจ๊ะอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกันทุกท่านเลยไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็แล้วแต่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะเงินทองไหลมาเทมากันทุกคนเลยใครมีปัญหาอะไรยังไงก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรนะคะเจอเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีผู้สนับสนุนนะคะที่จะมาช่วยคุณนะคะ มาช่วย ทุกๆคนให้พ้นจากความทุกข์ ได้เจอแสงสว่างได้เจอหนทางที่จะก้าว สู่อนาคตที่ดีกว่าณปัจจุบันนี้ ส่งพวกคุณนะคะ ส่งพวกคุณนะคะ ไปทำภารกิจที่เหลืออยู่กับจักรวาลของเรานะคะ ก่อนที่จะมืดกันแล้วเนาะ ไปทำภารกิจของคุณให้เสร็จสิ้นนะจ๊ะ และค่ำคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย พรุ่งนี้มีอะไรมาฝากก็ติดตามกันนะ ติดตามกันได้เลย ยังมีอีกหลาย อีกหลาย อี พี นะ เออ ติดตามกันเอาไว้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย แล้วพรุ่งนี้เจอกันเด้อ พรุ่งนี้เจอกันนะครับผม